เฮ้ยไอ้เหี้ยทรงผมไม่ได้เลยสัส
<laughs> ไอ้เหี้ยแต่มันต้องมานั่งหวีผมหน้ากล้อง
ยกเลิกดิยกเลิกดิไอ้เหี้ย
ตัดได้ขัดได้ขัดได้ โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับรายการ Nung P แล้ววันนี้พาบางมาล้างบางครับผม
ครับผม
มัธยมทำอะไรไปเยอะวะ
อะไร
<laughs> มีเรื่องกับกูเยอะไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
แน่ใจ
ไม่มีผมเป็นคนดีตลอด
แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ game Jump Force ใช่ไหมบาง
เออ
นี่มีตัวอะไรบ้างนะลองแนะนำคร่าวๆดิ
โอ้ยเหี้ยมันมีตัวที่กูรู้จักเว้ยแต่บางตัวกูไม่รู้จักเลยอย่างไอ้เหี้ยเหม่งกันนะไอ้เหม่งฟ้าไอ้ม่วงเนี่ยไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้ไอ้สัส
อ่ ธานอสไงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
รู้จักธานอสเหรอ
ไอ้เหี้ยมาใส่ชุดกอดทองเลย
เอ้ยธานอสไง
ไอ้เหี้ย
โอเคมาเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่น Jump Force แล้วตอนแรกเอาไปเลย
เออ เออทางเหรอ
พอ ลูกตีกันเนาะ
เขารู้ติดกันแค่นั้นไปเลยมึงก็เลือกตัวไปดิ
เอ้ ย มาดักทางก่อนไป
เออ นี่ต้องมาปืนยางยืดอ่ะ
นั่นน่ะอย่างนี้เหรอ
ยางยืดแล้วก็ ตัวเหล็กดีนะพ่อหนุ่ม <laughs> มาดาวเหนือ
ตาเหลือ
แล้วก็ เทียมตัวอะไรดีวะไอ้โจทาโร่ไปไอ้เหี้ยมา
กูว่ามึงก็เอาเจ้าทาโร่มาแล้วขนาดไหนเชียวลูกฟี่อ่ะ
เหี้ย
เออ
皆さんは下がってくだ
มา
เอ้ยเอาเลยเหรอเอ้ยช้าก่อนดิ
เปิด
ช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อนทำเนียมทำเนียม
แล้วก็ ทำเนียม
ไอสัตว์ไอ้เหี้ย
ทำเนียมกันเหรอเปิดก่อนได้เปรียบไง มาดิ
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยคุยสัตว์
มาดิมาดิ ดิ ลูฟี่อ่ะแพ้เมียดิ
แม่
เอาเมียมาเลยนะเว้ย อะไรมาห้าวเหรอ ห้าวเหรอ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอาดิเอาดิเหี้ยเอาดิ
เอ้ย
โอ้ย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  โอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยโดนชุดเลยสัตว์
เอ้ยในการ์ตูนที่ลูฟี่มันกันกระสุนได้ใช่ไหม
เออ
เออแล้วก็ตัวนี้มันไม่ใช่ว่ะเพื่อน
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
กันกระสุนเหรอในการ์ตูนนะ
สัตว์เอ้ย
ในการ์ตูนกันกระสุนเหรอไอ้หำ
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงสัตว์
มันไวเกินไป เฮ้ย แย่ ชาร์จเข้าไปเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยจบแล้วเหรอมึงดูหล่อเลื่อยสัตว์แพ้แล้วไอ้เหี้ย
เก่งมาจากไหนก็แพ้ลูกปืนนะเพื่อน
โอ้ยแม่งโคตรไวเลย
ก่อนเล
โอ้ยเย้
ย
ย
อะไรอะไร เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้โห
กูมีลูกซองไง
โอ้ยโดนเป็นชุดเลยอ่ะ
บอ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 อ่ะเด็ดเด็ดเด็ด เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยเหี้ยอะไรมาสู้เนี่ย
มึงรู้ว่ามึงก็แพ้ปืนในผลสุดท้าย โอ้ย ดูเชิงกันเหรอ โอ้ยแย่แล้ว
นี่เหี้ยเอาเลย
แย่ โอ้ไม่แล้วแย่แล้ว
มาดิ มาเอาเดือไอ้สัตว์
โอ้ย
เหี้ยมาดิเหี้ย
รู้อะไรปะพนม อันนี้กูทำไมกูมีบาสุก้า
โวยจะได้ โอ้ย
เอาละต่อจากนี้คือเวลาที่รอคอยเพื่อน
เหี้ยตายไปเนี่ย โอ้ย
เกมรถนิมิตกูเป็นไงล่ะเพื่อน ช้าทำไมอันแน่รู้แกนแล้ววันนี้
โอ้โหเหี้ย
เจอไฟนั่นแฟดสองลูกก็แหละ
เฮ้ย โอ้โหเหี้ย จะตายห่าแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้เจอประธานโลกโอ้โหแย่แล้ว นี่ทัน
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องตบให้สวยๆหน่อยแบบ อันนี้ไปแล้วกัน อ้าววืด อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยทำอะไรสักอย่างเลย เฮ้ยเฮียแพ้เลยเว้ย
มึงนี่มันกระจอกยิงเล
ไอ้เหี้ย
ย
ไม่รู้
ก็เจอหนวดดำหน่อยเป็นไงล่ะ
สัตว์มึงเจอมนุษย์ต่างดาวไอ้เหี้ย
ถอยไปดี
เนี่ยมึงรู้ว่าตัวชื่ออะไร
หนวดดำ
ไม่เนี่ยตัวนี้ชื่ออะไร
สีเขียวอ่ะ
เออ
พิกาโร่ไง
ฮักไอ้สัตว์
แต่รอบหน้ากูเอาฮานอสมาแม่งเลย
<laughs> เออเหี้ยซูเปอร์ฮีโร่มาเวลเหรอเหี้ย
อะไรไม่ให้ชาร์จหรอกอุ้ยอุ้ยมันเปลี่ยนตัว โอ้ย ตัวมันเล็กไปแบบมองไม่เห็น
เล็กไปเหรอเล็กไปเหรอเชี่ยเอ้ย
ไปดิ มันก็จับหน่อย
โอ้ย
ยิงปืนอัดหน้า
โอ้โหเหี้ย
มึงจะถึกมาแค่ไหนมึงก็แพ้ลูกปืนว่ะไอ้หำ
โอ้ยโอ้โห
ดูดกลืนไปซะ
นี่เหี้ย
ทำไมลูกเล่นมึงเยอะจังวะเปลี่ยนตัวแม่งเลย เอาเปลี่ยนไม่ได้อีก
เออ
มา เจอหน่อย เฮ้ยเนี่ยก็รถปัดเราตบ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยมองคุยไม่รู้เรื่องเลยสัตว์
อะไรมีดาวหางด้วยเหรอวะมาลองดูดิดาวหางอ่ะโอ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นโอ้ย บัตรดาวหางอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตายแล้ว กูตายแล้วเพื่อน แอตตาไอสัตว์ไปดิ
รู้จักไหมเปล่ารู้จักป่ะ
เหี้ยฟาดแม่งเลยคุย
โอ้ย เอ้ย
หมดแล้วไอ้เหี้ย นี่เอ้ยเอ้ย
เจออันนี้หน่อยก็ฝุ่นฟงจักอ่ะ
เว้ยเหี้ยเหลือนิดเดียวเองสัตว์
ศูนย์วงจักรรู้จักเปล่า เอาไปอีกรอบ
เฮ้ยเหี้ย
บาง
อะไร
บ้านเลี้ยงหมา ไว้ดูหมาป่าก่อน กาวหาก็รู้จักว่าเพื่อน
เว้ยตายห่าแล้วโอ้โหโดนละ
เรียบร้อย เยี่ยอย่างเบาเลยไอ้เหี้ยมันตกมันก็กากเลย
เฮ้ยมันแรง
แรงเลยว่ามึงดูดิหลอดกันหน่อยเดียวเอง ทำอะไร เอ้ยทำอะไรเอ้ยทำอะไร
ไอ้เจ้ยเว้ย
เล่นดีเผยกันเหรอ เล่นดีเผยเหรอ หนวดดำต่อเลย โอ้ มึงอยากแต่ตัวจริงๆปะเนี่ย
ไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
มานี่ ดักหัวหน่อย ในข่าวเป็นพ่อโกหังไง
ไอ้เหี้ยคือดูดเว้ย
อ๋อ
โอ้โหเหี้ยแล้วพลังอย่างเยอะเลยสัตว์อะไรเนี่ย
โอ้โห โอ้แย่แล้วโอ้
เหี้ยไปดิ
เราไม่อยู่อ่ะ เอาอีกดอกหนึ่งเฮ้ย ตัวเหลืองมาโคตรขี้โกงเลย หลอกเล่น ต่อยหนึ่งที ต่อยหนึ่งที ได้โอ้ยไอ้พ่อหนุ่มใจเย็น มึงทำให้ตายไปเลยวะ เอ้ยเอา เฮ้ยพิกโกโลแม่งต่อยแล้วแม่งดูดมานาด้วยอ่ะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์นี่
มาดิมีตาไม่ตาย
โอ้โห อิตาเลียน
ลูกศรสีทอง มึงเป็นคนยังไงที่ต้องพุ่งเข้าใส่วะ
ไอ้เหี้ย ตายเลย
มึงเป็นคนยังไงที่ต้องพุ่งเข้าใส่วะ
เว้ยแม่ เก็บกากไอ้เหี้ยเก็บกาก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ควย ช้าก่อนดิ
ได้ เฮ้ยมีด้าน เอ้ย
โอ้ยเหี้ยไปดิไปดิโอ้ยเหี้ย
โอ้ย
ไม่เอาเลย โอ๊ย
เจอบูไอได้ไว้แล้วก็หน่อย
โอ้ยเหี้ย
เบิร์นตีมารู้จักเปล่า
โอ้ย
เกินฉันแหละไอ้บ้าง โอ้ย
เอาดิเออเหี้ยใครก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ โอ้ย
อัลติเมทเบิร์ด
เย้ย
จากปูอายแล้วอันนี้ตัวอะไรวะทำไมมีสามหัววะ
เออบวชมาจากก้อนเนี่ย
อ้าวชื่อเดียวกันเหรอ
เออเหี้ยแต่มันเป็นร่างแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรร่างสุดยอดอะไรเงี้ย
มันต้องเจอแบ็คเมจิเคียนหน่อยเป็นไงล่ะ เฮ้ย
เหี้ยทานอสไอสัตว์เอาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ธานอส
เดี๋ยว
ไปดิเหี้ย
เดี๋ยวยูกิกูอ้าวโหกระเด็นไปนู่นเลย ยูกิโคตรโป่งเลย
นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ยูกิโคตรโป่งเลยยังทำอะไรไม่ได้เลย ตาของกู มังกรโอซิริส
โอซิลิสไอ้เหี้ย ไอ้หลบหรือทำคุยแล้วอย่างนี้ ไอ้ห่าอะไรเหี้ยเอ้ยบูแมนกู
แม่งเหมือนเอามาต้นเกมเหมือนจะโดนเป็นกระสอบทรายแต่ตีโคตรแรงเลยเหี้ย
เออเหี้ยไอ้ยูกิมึงไงสัตว์
นอ
เอาช้าดิ
เอ้ย
เออ
แบ็คไม่ใช่เชียโกทำไม่ได้วะอ่ะ
เว้ยอะไรอ่ะ
งงโอ้ยงง
ไหนบอกช้าก่อนไง ไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้สัตว์กูยังช้าอยู่เลยเหี้ย
มึงจ๋าเต็มแล้วฮะโอ้ย
เฮ้ย
เหลี่ยมจังวะ เหลี่ยมเหรอ
โอ้
เหลี่ยมเหรอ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 
โอ้โอ้
เจอตั้งนานเหลี่ยมขึ้นเยอะนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
イグニッションバレット
เด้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 
โอ้ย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 กูตายแล้วไอ้เหี้ยดูเลือดดิ
俺の
ขอลองท่าเลยดิขอลองท่าหน่อยขอลองท่าหน่อย
ได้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 
ขอลองท่าหน่อย
遊びは終わり
อุ้ยไอเย็นไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
じゃあさよなら
ลาก่อนอย่างนั้นเหรอ ตากูดอ
これでどう
เออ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 
เออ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 
เออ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  เออเออ ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน เออเออ เออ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 โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาเลย
神を拝ませてやる
จุดตี
เว้ยเหี้ยเรียกพ่อมาไอ้สัตว์
โอ้โห ยี่ตัวเบลเลอร์เลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เหี้ยโดบี้มาแรงเลยไอ้สัตว์เอ้ย
แม่งตัวนิดเดียวแม่งการ์ดแม่งแบบโคตรโหดเลยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยธานอสไอ้สัตว์มึงยังไม่ใช่ธานอสมึงเลย สุ่มมากู้เลยวะ
ไอ้มึงกดตัวนี้ให้กู
ฮะกดตัวไหน
กด enter ให้ดูหน่อยนะ ไอ้มึงดูนี่หว่า
ไม่ดูเหี้ยกูไม่รู้ อ่ะ
นะ เล่นนะ
เลือก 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 ได้ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โห
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมี
ใครว่าคุราปิก้า
ไอ้ยังมีเหมือนกันตอนนึงทั้ง
ไอ้มีทางเหมือนกันแล้วมี
เนี่ย
ไคบะ
そら
อีมาด
ไอ้สัตว์เอ้ย
ี
よし、力比べをしようじゃねえか。
นี่แหละจะวัดพลังกันดูใช่ไหมล่ะบาง
さあ始めようぜ。
มึงเบียวเหรอ มึงเบียวเหรอ
私が止める。
เฮ้ยจะหยุดกูอย่างนั้นเหรอ
ผมจะหยุดไว้เอง
พูดเพราะไปรับไม่ได้เหี้ย รับไม่ได้พูดเพราะเกิน
เอ้ยสัตว์เอ้ย
ทำมันตายไปตัว
霊光弾。
เฮ้ย กันได้ยังไงวะ
นี่ใช้โซ่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย โง่ว่ะไอ้เหี้ย
เกี่ยวหำมึงไอ้สัตว์โซ่เกี่ยวหำมึงได้อะ นี่ไงมึงทำอะไรมึงทำอะไรฮะ
ไม่ไหวแล้วนอกจากดราก้อนบอลอย่างเดียวแล้วนั้น เฮ้ย
เออมาดิเหี้ยมาดิมาดิสัตว์มาดิเหี้ย นี่ไงมังกรมาดิเหี้ยจิกแม่งเลย
โอ้ยโอ้ย
อืม
เฮ้ย มันเรื่องเท่ากันแล้ววะมันจะเหนื่อยเกินไปแล้ว
นี่ไงสักครั้งมาดิเหี้ยปุ้งปุ้งปุ้งมาดิ
ไม่ปล่อยให้ดีเด็ดขาด
เออ โอ้โหจะลอยไปไหนแล้ว
完全に消え去ってしまう。
มาดิอันนี้คิดเหมือนกันแล้ว
行くぞ。
อันเน่ตัวนี้ใช่ป่ะที่ใช้กับกูอะ
โอ้โอ้โอ้
ตามสี่คืออะไรวะ เฮ้ย
นี่ไอ้สัตว์โซ่โซ่ตีหอยอ่ะ ไปโอ้ เหี้ยนิดเดียวเอง
เจ้าจะอ่อนเกินไป โอ้ยก่อน
อะไรอะทำอะไร ทำคุยอะไรอะ
ถ้าทำเยอะเลยวะ โอ้ย
อืม
น่าทำอะไรวะ
ทำคุยได้ไม่รู้เหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์จิก
โอ้ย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 
แม่งเลย
ใจเย็นดิ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
ไปแล้วโอ้โหเหี้ยอะไรไม่รู้
まさか。はい、仕方ない。
อืออือ
เฮ้ยยาก
根性入れ直してやんぜ。おお、食らいやがれ。
มานี่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิ อันนี้แหละ
くたばっても構わねえ。
ไม่กลัวตายหรอก
俺の
โอ้โหเหี้ย
全てをかけて。
เดี๋ยวนี้คนเรายิงปืนไม่ยิงเดียว โอ้โห
แล้วกระสุนวิญญาณไอ้สัตว์
俺のターン。
เฮ้ย นึกว่าไม่ตายอย่างนั้นเหรอ
ぶっ飛べ
อ่ะทำอะไร
เออทำที่อะไร นี่ไงทำคุยอะไรอ่ะทำคุยอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงทำไรมึงทำไรน้อง
เออเอาแย่แล้ววิ่งไปหามันเฉย
ว้าว
โอ้แย่แล้ว
โดนกู
ไม่ได้ไอ้เหี้ยโต
เออ
โอ้ยโอ้ย
เออยำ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 มาดิ
โอ้ย โอ้ย
โดนแน่
ขอหน่อยนึงแล้วกันเฮ้ย
คุยอะไรอีก
หลุดมาได้ยังไงวะ
ชนะแล้วเว้ย
ไม่ไหวไอ้ต้องเอาจริงแล้ว
行きます。そんな
เฮ้ย โอ้ยของตัวไหนเนี่ยอะไรของกูเนี่ย
กูไม่รู้ เดี๋ยวนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อตัวนั้น
ไม่ยอมไม่อยู่เด็ดขาดหรอกมั้ง เจอนี่ซะ
เฮ้ยเจ้าของอีก
ไอซิงตา ต่อ เฮ้ยมันรู้มากกันเหรอ
อ้าวตัวไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้แย่แล้วมันรู้แกนี่กันเหรอเออ
わかりました。
มาดีมานี่ เออ ลงดินซะ แล้ว เฮ้ยมันทำอะไรได้วะ
ไม่รู้อ่ะเออปะ
โอ้ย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  ตกลงไป
わかりました。
โอ้ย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 
ไอ้เหี้ยทำกูอะไร
มานี่เตรียมใจมาหรือยังไอ้บ้างนะ
โอ้ เฮ้ยเหี้ยเราเหลือไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยตาตามกูอีกแล้ว
เพื่อความคุณน้ำเจ้า โอเค เฮ้ยทำไมกูพุ่งไปที่ไหนแขน ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย มันใช้ยากจริงนะนี้ โอ้ย
เหี้ยหางก่อนฟาดแม่งเลยสัตว์
เฮ้ย
เออดิ
เดี๋ยวมาดูกันกูต้องก็มาแพ้มันนะ เออไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้แย่แล้ว
เร็วดิเหี้ย
เฮ้ย
วู้ฮู
โอ้ไม่นะ
้ โดนเหี้ยมึงทำอะไรกูไว้ ยิงแม่งเลยเหี้ย
โอ้ยแย่แล้ว
วู้ชนะแล้ว
กีตาร์ชนะกู
ไปจบ game แล้วไอ้เหี้ยกูชนะแล้วพอใจแล้ว
เอ้ยไม่มีแก้ตัว
เอ้ยไม่มีแล้ว3 game แล้วน้องพอแล้ว
โอ้ ยเดี๋ยววันหลังก็เล่นใหม่นะ
เออ
โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะความสนุกของเราจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ
ครับผม
รอบหน้าเอา game อะไรดีวะ
<laughs> เดี๋ยวรอดูกันไป
เราดูยังไง
ก็ติดตามกดติดตามกดติดตาม subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ
อ๋อ โอเคครับวันนี้ผมกับบางขอตัวลากันไปก่อนครับผมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ